ไปนะนะ เล่นปลาวัดเลยครับวันนี้ วันนี้เรามาเล่นปลาวัดครับ สปูลตองแตดกับน้าอันตองแตดนะครับผม นู่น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  นะนู่น น้ำไหล ทางขาดนะครับผม กัดไม่ติดว่ะ กัดทุกไม้เลย นู่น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  โอ้โห ปลาวัดเดือดจัดนะนะ ตึงแน่ไม้นี้ นี่ไง ตึงแน่ เอาแล้ว ปลาวัดเดือดจัดครับผม โอ้ ดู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  สปูลตองแปด เอาตาแตกไม่แดกคืนเงินครับ มันออกไม่ได้นะ ทิ้งไว้ อุ้ย นานแล้ว
เปลี่ยนก่อน เบ็ดบ่คม
<laughs> น้าอันอ้างเบ็ดไม่คมว่ะ เตรียมวัดอย่างเดียวผมอะ ผมเดินเงียบๆครับ เดินเนียนๆ ตีล็อกขอบ อุ๊ย นี่ไง สปูลตองแตด
เสียบาดเจ็บดิ
เก็บหมดครับวันนี้ หาปลา หาทำปลาแดดเดียวไว้กินหน้าหนาวครับผม งดดราม่านะ นั่นนะ ผมก็ชอบกินปลาเล็กครับ นี่ไง โอ้โห สปูลตองแตดนะ อุ้ย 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 เอ้ย กัด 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 นี่ไง เฮ้ย นั่น เดี๋ยวไก่ตื่น เดี๋ยวไก่ตื่น ใจเย็น โอ้ย ลม มันตื่นแล้ว ตื่นเสียงแล้ว ปล่อยจมแล้วนะ ปลาเริ่มกินหญ้าก็ นี่ไง ปลาเริ่มกินหญ้าก็ต้องปล่อยจมครับ ปิดจ็อบ
ขโมยปลาผม
ปิดจ็อบให้เร็วนะครับไม้ปลามันจะ พาฝูงออกไป แตกตื่น ปล่อยจมนิดนึงนะ เชื่อผมดิ ปลาเริ่ม ถ้าสูตรนี้น่าจะทุกไม้ครับ นี่ไง ถ้าเรามีสูตรแบบเนี้ย
คุณน่ะห้ามเราที่ไหนเรียน
ชะโด <laughs> ชะโดเข้าอ่ะไม่น่า เนี่ย มันเลยครับรุ่นนี้ บอกเลย
ถือว่ามันไม่ ถูกนิดหน่อยเดี๋ยวน้ำไหลลัดอยู่
สวยๆเลยดิ กัดแล้ว ตึง ปลาเราไปไหนแล้วนะฮะ ข้างหลังก็กัดว่ะ นี่ไง นี่ไงนะอัน ข้างหลังก็มี นั่นนะไซส์เดียวกันหมดเลย กัดอีกแล้ว กัดอีกแล้ว นี่ ไม่กัด นี่ <laughs> โอ้ ผมนึกว่าตกปลาสลิด
ผมก็บ่กัด
<laughs> ช้าๆดีนะ